สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยสตอรี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุนะครับ สั่งไว้แต่วันที่ 26 ครับ เพิ่งมาถึง นะครับ ห่อมาดีเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรครับ มีคอนได้นะครับ มาครับผมมาแกะดูครับว่ามันจะตรงปกไหมครับ ห่อมาคักแท้ มาดูนะครับว่ามันจะตรงปกไหม ที่ผมสั่งไปก็คือบาร์เลื่อยนะครับ บาร์แล้วก็โซ่ จะมาแกะดูนะครับว่ามันจะตรงปกไหมครับ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แบงค์เทามีทอนครับผม ว่ามันจะตรงปกที่เราสั่งไหม ว่าเราสั่งไปบาร์18นะครับ โอ้ยหลายชั้นฮะ ตั้งแต่ละ เราสั่งไปบาร์18พร้อมโซ่นะครับพร้อมโซ่ ไม่รู้จะตรงปกไหมครับ นี่ครับผม พร้อมโซ่นะครับ นี่นะครับ บาร์18ครับ บาร์หัวโต นี่ครับผม นี่ครับบาร์หัวโตครับ ของ ไอ้ นิวเวสนะครับ ไม่รู้ว่า มันจะใช้ดีเหมือน บาร์ steel ไหมครับ แต่สำหรับเลื่อย นิวเวสนะครับ ผมใช้อยู่ตัวหนึ่งดีครับผมดีแรงดี ทนความร้อนได้ดีนะครับตัดทั้งวันได้ แต่ไม่รู้บาร์จะ ดีเหมือนตัวเครื่องไหมครับ เรามาดูโซ่นะครับ ตัวนี้34ฟันนะครับ นี่นะครับใส่ได้นะครับ แต่ว่า โซ่จะเป็น 3/8P นะครับจะเป็นโซ่เล็กครับผม นี่จะเป็นโซ่เล็กนะครับ 3/8P ใช้สำหรับซอยไม้อย่างเดียวครับผม ตัวนี้ จะเป็นโซ่เล็กนะครับ 3/8P ครับดูร่องบาร์ครับผม ดูร่องบาร์ตรงนี้ครับ โซ่จะเล็กกว่าร่องบาร์นะครับบาร์จะใหญ่กว่าโซ่ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับผม แต่ว่าถ้าเอาไปตัดไม้จะหนีบบาร์ก่อนครับ ไม้จะหนีบบาร์ก่อน โอ้โห แสดงว่าต้องซื้อโซ่เพิ่มนะครับ แถมตัวนี้เป็นโซ่เล็กซะด้วย แต่ไม่เป็นไรครับผม ราคานี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ถ้าไปซื้อแยกก็ราวๆ 1,000 บวกนะครับ ถ้าไปซื้อแยก คิดว่านะครับ ตามร้านขายทั่วไปครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 1,000 บวกนะครับ ถามว่าตรงปกไหมก็ตรงปกนะครับ เพียงแค่ว่าโซ่ผิดไซส์นิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็ก แต่ก็ใช้ได้ครับผม ถือว่าตรงปกอยู่นะครับ ราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ